เราจะมาอัปเดตกล้วยอ่าน้ำว้าบ้านนะคะ ที่เราสงสัยว่าเขาเป็นด่างแท้หรือเปล่า เราเอามาเลี้ยงดูใส่ปุ๋ยมูลวัวนะคะ แล้วก็รดน้ำเช้าเย็น เรามาดูกันว่าความอ่าด่างของเขาอ่ะจะหายเขียวไหม เราจะเลี้ยงเขาต้นเนี้ยไปจนเขามีหน่อมีลูก หรือตกเครือเลยนะคะว่าความด่างของเขาเสถียรไหม ถ้าเขาเสถียรเราก็จะประกาศได้เต็มปากเต็มคำว่าเขาคือกล้วยน้ำว้าด่างแท้นะคะ นี่ค่ะ อันเนี้ยใบเขายิ่งยิ่งโต ขาวกับเขียวยิ่งตัดกันชัดนะคะเนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เขียวกับขาวยิ่งตัดกันชัดนะคะ มันเหมือนแบบมันด่างยังไงอะด่างมิ้นท์เหรอ ด่างแบบไม่รู้เหมือนกันอะ อันนี้คือใบล่าสุดของเขานะคะ ตอนใบล่าสุดออกมาเนี่ย ตอนที่ออกมาครั้งแรกๆอะดูไม่ไม่เห็นรอยด่างเลยนะคะ แต่พอยิ่งเขียวก็จะยิ่งเห็นด่าง ยิ่งเขียวก็จะยิ่งเห็นด่างขึ้นขึ้นขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้นนะคะ ยิ่งโตยิ่งด่างชัดขึ้น เดี๋ยวเรามาดูใบนี้กันบ้าง ใบเนี้ยเนี่ยค่ะ ยิ่งแก่ความด่างยิ่งชัดเจนขึ้น นี่ค่ะ ยิ่งแก่ความด่างยิ่งชัดเจนขึ้น นี่ค่ะ ยิ่งแก่ความด่างยิ่งชัดเจนขึ้น นี่อ่ะ อันนี้มาดูใบล่างๆ ยิ่งแก่นะคะ อันเนี้ย อันนี้ยิ่งแก่ความด่างก็ยิ่งชัดเจนขึ้น อันเนี้ยไม่ใช่ว่ามันกลับมาเขียวนะคะ มันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้ว แล้วเขาก็จะมาด่างตรงปลายๆเขาเนี่ย เนี่ย ยิ่งแก่ยิ่งชัดเจนขึ้น เดี๋ยวมาดูอีกใบต่อไปกัน ให้ดูทุกใบเลยนะคะ ใบนี้ก็เช่นกัน เนี่ยค่ะ ยิ่งแก่ตรงเนี้ยมันยิ่งจะชัดขึ้นเลยค่ะ เนี่ย ยิ่งแก่ความด่างมันยิ่งจะชัดขึ้น ก็คือยังพูดได้ไม่เต็มปากเต็มคำนะคะ ว่าเขาคือด่างแท้ เพราะว่าไม่มีใครยืนยัน แล้วเราเองก็ยืนยันไม่ได้เนี่ยค่ะ เนี่ยใบล่างสุดเลยเนี่ย ดูจากเนี่ย เนี่ยใบล่างสุดเลย ดูสิคะ เนี่ยยิ่งแก่ด่างยิ่งชัด ยิ่งแก่ด่างยิ่งชัดนะคะ ดูตรงนี้ จะโฟกัสไหม เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยมาชัดเอาตอนมันแก่นะคะ ก้านใบมันอะ มันไม่ด่างอะไม่รู้เรียกเขาเรียกด่างหรือเปล่าก้านใบมันอะ เนี่ยมันเป็นเส้นๆแต่ไม่รู้ว่า แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าด่างลงก้านหรือเปล่า เนี่ยดูก้านใบมัน ก้านใบมันอะ แต่ตรงก้านใบตรงขอบขอบตรงเนี้ย ขอบขอบ นี่นะ ขอบขอบเนี้ยสีขาว โอ้ยเดี๋ยวดูตรงนี้ โฟกัสไหมเนี่ย มันจะมาแค่มันจะด่างลงมาแค่ขอบขอบแค่ตรงนี้ เนี่ย แล้วข้างล่างนี่ก็ มันเป็นเส้นเส้นขาวอะก็เลยไม่รู้ว่าขาวเนี่ยมันคือเส้น เส้นขาวเป็นด่างของปกติของกล้วยธรรมดาหรือว่า มันเป็นด่างแท้นะคะ กล้วยชุดนี้นะคะเรา เอามาทั้งหมดสามต้น ต้นนี้เป็นต้นที่เราไม่ได้ตัดยอด เอามาทั้งต้นเลยแล้วก็ไม่ได้ตัดยอดแล้วมาดูอีกต้นหนึ่งเนี่ยเราเอามาแต่เง่าเพราะเราขุด ขุดแล้วมันมีแต่เง่ามาค่ะ ขุดแล้วมันมีแต่เง่า เง่ามันแบบไม่มีรากไม่มีอะไรขาวๆมาเลยนะคะ เรามาดูเนี่ยค่ะ ตอนมามันก็ตอนมันอ่อนมันจะเป็นขาวๆ เขียวแทบจะไม่มี ทีนี้พอมันแก่มันก็ยิ่งเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เราดูกัน เราดูกันไว้เป็นกรณีศึกษานะคะเพื่อนๆเผื่อมือใหม่มาเราก็เรียนรู้ไปพร้อมกันว่ากล้วยน้ำว้าที่เราเจอมันเป็นด่างแท้หรือด่างเทียมนะคะ เรามาศึกษาไปพร้อมๆกันดูตรงนี้สิคะเนี่ย มันยิ่งแก่ ยิ่งแก่ความขาวตรงเนี้ยยิ่งชัดขึ้นค่ะ ยิ่งแก่ความความตัดระหว่างเส้นมันยิ่งชัดกันขึ้นอ่ะ คืออุ๊ยยอดหัก เนี่ยค่ะ เราก็เลยไม่มั่นใจว่ากล้วยเราอ่ะมันเป็นด่างแท้ด่างเทียม เราต้องลุ้นไปกันเป็นปีๆค่ะเราติดตามกล้วยชุดนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ อ่าทุกคนนี่คือกล้วยน้ำว้า อีกต้นหนึ่งอุ๊ยอุ๊ยตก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  โอ้ยเดี๋ยวมาทางนี้ นี่คือกล้วยน้ำว้าอีกต้นหนึ่งที่เราตัดยอดมันนะคะเราเอามามันต้นต้นมันอะสูงสองเมตรกว่าสามเมตรนู่นแหละท่วมหลังคาเลย เราก็ไล่ตัด ตัดแล้วมันเน่าแล้วมันก็เปื่อยแล้วมันก็เหลือมีต้นใหม่ขึ้นมาแล้วก็มีใบ นี่ใบแรกของมัน ยังไม่ได้ลิทิ้งนะคะ แล้วก็ใบที่สอง ใบที่สองเนี่ยค่ะ เนี่ย ค่ะ ถ้ามันด่างมัน แต่ว่าสีขาวอ่ะมันไม่ตัดอ่ะ มันจะเป็นแบบ ด่างหินอ่อนหรือเปล่า เนี่ยค่ะ เห็นปะ มันแดดสะท้อนอ่ะ ทุกคนเห็นชัดไหม เนี่ย มันจะเป็นด่างแบบเนี้ย ไม่รู้ว่ามันเป็นด่าง ด่างเทียมหรือเปล่านะคะ กล้วยชุดเนี้ยเอามา กอเดียวกันนะคะ กอเดียวกัน แล้วเราก็มาดูหลอดใหม่มัน หลอดใหม่มันแบบ คือแดด แดดมันส่องนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะสวยหรือเปล่า นี่นะคะ เนี่ย ตรงเนี้ย ขาว ขาวเพราะว่ามันอ่อนหรือว่ามันอะไรมันขาวแล้วก็มีเขียวปน เนี่ย เดี๋ยวเรา จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ชุดเนี้ยกล้วยน้ำว้าชุดเนี้ยมีสามต้น คือที่ทำคลิปแบบนี้แล้วก็ที่เก็บไว้เนี่ย เพราะว่าหนึ่งตัวเองก็จะได้เอาไว้ศึกษาและลุ้นเอง สองเผื่อมีเพื่อนๆมือใหม่หรือใครที่เขาอยากรู้ว่า เออกล้วยน้ำว้าที่เราเจอมันเป็นด่างเทียมนะ มันเป็นด่างแท้นะ คืออันเนี้ยเราก็ยังแยกไม่ออก เขาบอกว่าลายแบบเนี้ยมันเป็นด่างเทียมโตขึ้นมามันก็จะเขียว ก็จริงค่ะ ที่ว่าปลูกไว้แล้วเจออะ มีที่มันเป็นเขียวมันมันลายแบบนี้เลย แต่ว่าโตขึ้นมาแล้วมันเขียว ปลูกไว้ตรงนู้น มองเห็นหรือเปล่า พอมันเขียวอ่ะ เราแต่ว่ามันคนละกอกันนะคะ อันเนี้ยเราได้มาตอนเล็กๆที่แม่มันโดนไฟไหม้ แล้วเรามาปลูกคิดว่ามันจะเป็นด่างแท้ แต่พอเราเลี้ยงเลี้ยงไปมันกลายเป็นเขียว ไม่เป็นแบบแบบเนี้ย มันยังมี เนี่ยมันเป็นเขียวเลยอะ เราก็เลยเอามาลงดิน แต่ไอตัวที่ทำคลิปแบบเนี้ย มันจะเป็นเขียวหินอ่อนอะ หรือเปล่า <laughs> เป็นลายเป็นลายค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาติดตามไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน